สวัสดีครับ พบกับผมเอกลิน Channel เช่นเคยกับเกม Hero สาม ODST นะครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วครับเพื่อนๆ อ่ะ ไปกันเลยนะครับผม โอเค ก็ต่อจาก อ่า อ่า ภาคที่แล้ว ไอ้ต่อ อี พี ที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวอธิบายในเรื่องนิดนึงนะฮะ อี พี อี พี ที่สามเนี่ยกับ อี พี ที่สองจะต่างกันนิดนึงนะฮะ คือ อี พี ที่สองเนี่ย เราใช้ตัวละครใหม่ แต่ อี พี ที่สามเรากลับมาใช้ตัวละครเดิมนะครับ อะไรเอ่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ดูแมปหน่อยให้เราต้องจุดที่เราต้องไป อุ้ย ไกลอยู่นะ ครับไกลอยู่ไกลอยู่ไกลมากเลย อธิบายนิดนึงนะฮะ ผมก็แปลแปลได้ไม่เยอะ แปลได้ไม่หมดนะฮะ รู้เท่าที่รู้นะครับเพื่อนๆ อ่า ตัวละครที่เราเล่นตัวที่สองกับตัวแรกเนี่ย มันต่างกันตรงที่ เอ่อ ยังไงพูดไงดีอะ มันต่างกันตรงที่ว่าตัวละครตัวที่สองเนี่ยเล่น อี พี ที่สองเนี่ย เรา อะไรวะ อะไรวะ โอเค เหมือนหน้าจอจะดับไปนะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยคุยต่อนะเพื่อนๆ โอ้โห มันต่างกันตรงที่ว่าเหตุการณ์ใน อี พี ที่สองกับ อี พี ที่สามเนี่ยห่างกันหกชั่วโมงนะครับ คือตอน อี พี แรกเนี่ย ที่เราเล่นมาเนี่ย เวลามันผ่านไปแล้วหกชั่วโมงนะครับ คือเหตุการณ์มันผ่านไปนานแล้วนะครับ เราเพิ่งฟื้น ฟื้น ฟื้นขึ้นมานะฮะ โอเค เวลามันผ่านไปแล้วหกชั่วโมงนะครับผม เราสลบในในอ่าเรียกอะไรอ่ะในพอร์ตนะฮะ เราสลบอยู่นะครับ เพราะนั้นเราก็เลยได้บังคับอีกตัวละครหนึ่ง คลิกขวาเออน่าจะมาจุดจุดที่เราต้องการแล้วล่ะ นะครับ เพราะนั้นเหตุการณ์ที่เราเล่นมาเนี่ยใน อี พี แรกกับ อี พี สามเนี่ย ไม่นับ อี พี สองนะฮะ มันแทบจะไม่มีใครอยู่แล้วแทบไม่มีคนเห็นเลยฮะเห็นไหมฮะแม้แต่เพลงก็ยังเศร้าเลย หมายความว่าอะไรหมายความว่ายังไงนะครับเพื่อนๆก็หมายความว่า ทุกคน ไม่ตายก็อบโดนอพยพไปหมดแล้วไงครับ เห็นไหมครับ โอเค เล่าพอสังเขปนะฮะตอนนี้เรากำลังหาทาง รวมทีมกับเพื่อนๆให้ได้นะครับ
Before I lose my grip. Run before it blows us all to bits.
โอเค อะไรวะ ระเบิดแรงแท้ มันมีภารกิจสองอย่างสีน้ำเงินกับสีเขียวนี่คืออะไรนะ อ๋อคือจุดนู้นที่เราจากมา เอาไงดีอะ ตอนนี้เราอยู่ไหนอะ ไปสีเขียวก่อนนะ เดี๋ยวไปสีเขียวก่อน ทำไมมันต้องมาตรงนี้ เดี๋ยวไปขอขอไปสำรวจก่อน Run Open เหรอ มันมีอะไรพิเศษเปล่าวะ ขอสำรวจนิดนึง ก็ไม่นะ เอ่อสงสัยฮะข้องใจ ไปก่อน ก็ไม่มีอะไรนี่นะ อ่ะไปโอเคครับเราไปลุยกันต่อ ผมพยายามที่จะ ตัดให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อนๆเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นการเล่นที่ต่อเนื่องนะฮะ อืม ไปไหนกันต่อดีอะ อ่าผู้ไฟเหมือนบอกตำแหน่งว่ามีเพื่อนเราเคยมาทางนี้นะ เนี่ยดู ผู้ไฟสีแดง โอ้โอ เฮ้ยอะไรเนี่ย เหมือนชี้ตำแหน่งให้เราเลย
Please walk. Please walk.
Please lock Please lock
Please collect your tickets.
เหมือนคอมเหมือนเหมือนตู้ เอ ที เอ็ม โดนแฮ็กอะฮะ
Please collect your tickets. Please collect your tickets.
โอ้มันปล่อยเงินออกมาเพียบเลยอะ
Please collect your tickets.
ทั้งเงินทั้งเหรียญดูเพื่อนๆ
Please collect your ticket.
Hello, traveler. Mombasa welcomes you. Anxious? Stressed? Please remain calm.
ปลดล็อกก็ได้ อะไรอะ
Control circuits now open. With pride.
Enter เหรอ ดูก่อนนะ
Hello, traveler. The Mombasa Transit Authority welcomes you to Kikowani Station. How may I serve you?
One ticket to Old Mombasa, please. Here's my card. Oof, no, scrap that. Traceable, damn it. Coins.
ขอดูก่อนนะฮะ
Need coins.
Thank you. What is your final destination?
Magongo, if I don't get caught. Hell, if I do.
Thank you. Transport for one, two, Magongo.
Let's go, let's go.
Please collect your ticket.
Wait! Hold the doors, please!
All aboard. Train number four,
Oh, that was close.
City Center two, Old Mombasa, now departing.
เหมือนเกมจะ บอกเหตุการณ์ที่ผ่านมานะ
Next stop, Makupa, Nairobi Road, Hope Station, and Magongo, end of the line.
เราเหมือนเรา ดูวิดีโอที่ผ่านมาเลย เดี๋ยวคลิกเข้า เมาส์ขวาแล้วกันขี้เกียจดู
Almost there.
หรือดูดี เอาเป็นว่าดูแล้วกันเนาะ
Almost.
Emergency stop.
ดูยาวๆกันครับ
Calm.
ว่าเกมมันกำลังจะบอกอะไร
Emergency stop.
Damn it!
Please remain calm.
He found me.
นี่แผนผังเหรอ Enter โอเค คลิกเมาส์ซ้ายแล้วกัน เมาส์ซ้ายเมาส์ขวา Enter
Hello, traveler. Mombasa welcomes you. Anxious? Stressed? Please remain calm. Control circuits now open. With pride.
อ๋อไม่ดีกว่า ไม่ไม่ดีกว่า
Hello, traveler. The Mombasa Transit Authority welcomes you to Kikowani Station. How may I serve you?
One ticket to Old Mombasa, please. Here's my card. Oof, no, scrap that.
โอ้โห ไกลมากนะ
Traceable, damn it. Coins. Need coins.
Thank you. What is your final destination?
โอ้โห
Magongo, if I don't get caught. Hell, if I do.
Thank you. Transport for one, two, Magongo.
Let's go, let's go.
น่าจะเป็นทางนี้นะ
Your ticket.
Wait! Hold the doors, please!
All aboard. Train number four,
Oh, that was close.
City Center two, Old Mombasa, now departing. Next stop, Makupa, Nairobi Road, Hope Station, and Magongo, end of the line.
Almost there. Almost.
Emergency stop. Please remain calm. Emergency stop.
ผมไม่น่าไปกดเลยอะ <laughs> ไม่น่ากดโทรศัพท์สองรอบเลยฮะ
Damn it! He found me.
มีเสียงเตือนไม่หยุดเลย
Fast, accurate diagnosis, or your money back.
โอเค เลือดยังเต็มอยู่ อาวุธโดนดึงไปแล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ทางนี้เหรอ อ๋อ ใช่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  อืม อืม ยามเฝ้าฐานของพวกคับว่าเน้น แม่ปืนสไนเนี่ยมีปืนเท่าไหร่นี่ดีขึ้นเยอะฮะ โอ้ น่าจะเป็นทางนี้อะเอาละผมไม่ไปสำรวจดีกว่า ผมจะพยายามตัดให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อนๆ ส่วน อี พี ที่สองเนี่ยผมไม่ตัดเลยนะ การเล่นตามเนื้อเรื่องเนี่ยผมไม่ได้ตัดเลยนะครับ แน่ เอาแรงกำลังก็เยอะอยู่ เสร็จไปสอง สาม สี่ ห้า กระสุนใกล้จะหมดแล้ว มีใครเหลืออีกอะ แม่มีปืนนี่ดีจริงๆ ประตูนี่น่าจะเปิดได้นะ เดี๋ยวขอสำรวจแป๊บหนึ่ง เก็บระเบิดหน่อย ค่อยไปต่อ ได้อีกนัดหนึ่งอะ แล้วปืนนี่ดึงออกมาได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่สปาร์ตันใช้ไม่ได้นะ โอเค ไปเข้าประตูนั้นดูก่อน อาจจะโผล่มาทางด้านนี้ก็ได้ ใช่จริงด้วย แล้วก็มี ระเบิดพิเศษนี่มันคืออะไรแหล่งพลังงานของพวกคาร์บอนเนตเหรอ เหมือนแบตเตอรี่อะไรประมาณนี้เปล่า อืม ประตูมันเปิดมานะ ปุไฟมาทางนี้ ก็แสดงว่าจุดหมายเราอยู่ตรงแถวแถวนี้นะมั้งครับ เกม save แล้ว ดูเหมือนจะใช่นะ หืม อะไรอะ ซากยาน หรือว่ายา หรือว่ายานที่ยังไม่ได้พัง เอาเป็นว่ามันคือยานพาหนะแล้วกันเนาะ ไป ไปลุยกันเลยดีกว่า อืม ไหนวะ โอ้โห อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยครับ วู้ เดี๋ยวค่อยไป ไปเปลี่ยนปืนก่อน ประตูนั้นน่าจะเป็นประตูทางไปต่อนะ โอ้ยานนี่มัน พังแล้วนี่ ผมนึกว่ามันแค่มีรูปร่างแปลกประหลาด เฉยๆ เรามาถึงตำแหน่งแล้วเหรอ ต้องไงต่ออ่ะ ก็น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นจุดเนี้ย เดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆก่อนนะฮะ อ๋อ อุปกรณ์อยู่นี่ มองหาตั้งนานครับเพื่อนๆ มันคือกล้องนี่เอง เหมือนมีคนควบคุมกล้องอยู่นะ ครับ
You hear from Mickey, Dutch?
ผมไม่พูดแล้วกันนะ ดูยาวๆ
Negative. We need to get above this crap. Link with the B net. One of our drones must have seen where they hit.
โอเคครับเพื่อนๆ Halo สาม ODST EP ที่ สาม ก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เราพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกคน